สถานี Banpong สถานี Banpong ทุกท่านมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานี Banpong ตรวจสอบสิ่งของทำของท่านที่นำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับรถเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถเร็วขบวนหนึ่งหกแปดนะครับต้นทาง กัดต่างสุดปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
เร็วขบวนจะดูแปลกๆนิดนึงครับมีรถนอนติดรถจักรมาแต่ไม่ได้ติดเครื่องนะครับ ก็เป็นมดตปของ รถเร็วหนึ่งเจ็ดสองนะครับที่ แห่สปริงชำรุดนะครับ แล้วก็ถูก ตัดไว้ที่คลองเจดีคงน่าจะลากไปซ่อมที่ทุ่งสงครับ ตอนนี้เอากลับมาแล้ว สถานีไม่ได้ประกาศปิดนะครับว่าเป็นรถเร็ว ประกาศเป็นรถเร็วหนึ่งเจ็ดสองเนี่ยป้ายเป็นสุไหงโกลก ขอขออภัยนะครับประกาศเป็นหนึ่งหกแปดแต่ป้ายเป็นสุไหงโกลก ก็พอลากเร็วของหนึ่งเจ็ดสองมาด้วยอะ
รถเร็วขบวนที่หนึ่งหกแปดนะครับออกจากที่ Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีลำดับต่อไปครับ
ครับตัวหลักๆก็เป็นกันตังกรุงเทพนะครับปกติ